อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไป
สวัสดีครับผม วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานธรรมชาติผ่านบทกลอนสุภาพกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม ผืนป่าคือชีวิตไม่คิดสู้ เว้นแต่คนไม่รู้ถึงเหตุผล ตัดไม้ทำลายป่าจนหมองหม่น จนตระหนักคิดตนว่าทำผิด เพราะเหตุนี้จึงชวนมารักษา ถึงแม้ว่าทำผิดยังได้คิด ก็ไม่สายเกินแก้หลายชีวิต เปลี่ยนทางผิดให้ถูกดีกว่าเสีย ขึ้นชื่อพลังงานแห่งสีเขียว ไม่แพ้เสียพลังอันบริสุทธิ์ อันก่อเกิดชีวิตดำเนินสุข ล้วนแต่ทุกข์ไม่มีให้ก่อเกิด ถึงวันนี้ทุกคนจะรู้สึก ไม่คิดนึกถึงการทำลายป่า ขอแค่เราร่วมแรงปลูกผืนป่า โลกใบนี้ยังน่าอยู่แค่ช่วยกัน ขอบคุณครับ